ต้องให้ลูกขึ้นอย่างเดียวเลยลูกขึ้น ไม่รีบครับ 29 เซนครับ เต็ม สวยครับเป็นลิฟต์ครับ เต็มครับ ครับ เต็มลิฟต์ กลางครับ ครับ ตีวัดอัดโชใช่ไหมครับ โอ้โห ตีวัดอัดโชนะครับ ขอบคุณนะครับ ใจเย็นนะครับไม่รีบ โอ้โหกระจายครับ นี่นะครับ ตากล้องขอ อุปกรณ์ช่วยเหลือหน่อยครีม มาเลยครับ นี่นะฮะแบ็คดิฟนะครับ9 เซนนะฮะแบ็คดิฟนะครับ ขออนุญาตปลดก่อนนะฮะ ก่อนโชว์ปลาขอโชว์เหยื่อก่อนนะครับ นี่นะฮะแบ็คดิฟ9 เซนนะครับ เต็มๆนะครับ นี่นะครับ โชว์ปลาก่อนนะครับ นี่นะครับ โชว์ปลานะฮะเราวัดนะครับ วัดคร่าวๆนะครับ ดูอุปกรณ์ที่วัดนะฮะตลับเมตรนะครับ ถ่ายรูปด้วยไหมครับ
เท่าไหร่เอ่ย
เย็ดเค74ครับ
74
โดยประมาณนะฮะ74นะครับ บอกว่าอย่าสั่นอย่าสั่น เนี่ยบอกว่าอย่าสั่น ประมาณ74นะครับ ทีนะ กรรมการคว่ำหน้ากล้องหน่อยไหม นี่ฮะเดี๋ยววัดให้ดูอีกทีครับ นี่นะครับ ข้าวนะครับ ประมาณ74นะครับ
เอาปลา
อ้าวนี่นะครับ
มาโชว์แล้วก็บอก
นี่ครับบัตรครับอยู่ที่ตูดนะฮะ นะครับ
หมายเลข
82ครับ
ชื่อ
นพพรสวนดอนนะครับ หรือชื่อเล่นว่านพพร2007นะฮะ นี่นะครับปลานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ ถ่ายรูปเนี่ยนะฮะ